สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่นวยจะมาแชร์วิธีการทำกระทงใบตองใบเตยแบบง่ายๆกันค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็มีดังนี้เนาะก็จะมีใบเตยนะคะ ใบตองค่ะ ต้นกล้วยหั่นเป็นแว่นนะคะ กรรไกรแม็กตะปูเข็ม ธูปและเทียนค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากฐานกระทงกันก่อนเลยค่ะ ฐานกระทงนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะอยู่ที่ 10 เซนติเมตรเนาะ แล้วก็ความสูงนะคะอยู่ที่ 4 เซนติเมตรค่ะ ห่อด้วยใบตองเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นใบตองค่ะ วันนี้จะใช้เป็นใบตองสีเขียวนะคะ ความกว้างนะคะ 5 เซนติเมตรค่ะ ความยาว 14 เซนติเมตรนะคะ ง่ายขึ้นแบบนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาพับ ก่อน หาตรงกลาง กระเถิบมานิดนึง ตรงนี้นะคะ พับเฉียงค่ะ แล้วก็พับตรงนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็พับเฉียง แล้วก็พับตรงค่ะ จะทำกลีบในลักษณะนี้นะคะ ทางขวามือของเราเนี่ย อ้อมขึ้นมา ซ้ายมือนะคะ อ้อม เอานิ้วชี้ทางซ้ายมือนะคะ จับล้วงเข้าไปนะคะ แล้วก็อ้อมตรงนี้ อ้อมไปด้านหลัง แบบนี้นะคะ แล้วก็แม็กได้เลยค่ะ ตรงนี้ส่วนเกินเราก็ตัดทิ้งได้เลยค่ะ วันนี้จะเป็นกลีบในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ นี่นะคะ จับหงายขึ้นในลักษณะนี้จับ ตรงนี้ จะไม่จับกลางนะคะ ให้เฉียงมานิดนึง ตรงนี้นะคะ พับเฉียงค่ะ แล้วก็พับตรง พับเฉียงแล้วก็พับตรงค่ะ จะได้กลีบในลักษณะนี้ก่อน อีกฝั่งหนึ่งจะยาว อีกฝั่งหนึ่งจะสั้นนะคะ ด้านหลังจะเป็นในลักษณะนี้ค่ะ โค้งขึ้นมา แล้วอีกฝั่งหนึ่ง ทับไป ให้เขา เนี่ยอยู่ประมาณนี้ ให้อยู่ระหว่างกลางแหละให้ตรงรอยแยกนี้ แล้วก็โค้งตรงนี้ไป พับไปด้านหลังนะเนาะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วแม็กค่ะ เราจะแม็กเป็นแนวนี้ก็ได้นะคะ แนวนี้ก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ยาวได้สั้น แล้วก็เอานิ้วชี้เนี่ยล้วงเข้าไปด้านในนะคะ ทำให้เขาแบบ เนี่ยเหมือนจะมีรูเป็นกลวยนะคะ พอพับได้ตามจำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะไปติดฐานกระทงกันค่ะ นะคะ จะติดให้ห่างกันในลักษณะนี้นะคะ นิดนึงเนาะ ประมาณอยู่ที่ 0.5 เซนติเมตรค่ะ จะติดแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนรอบฐานกระทงเลยเนาะ ติดครบรอบแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะขึ้นรอบที่2นะคะ ก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะก็จะตกแต่งด้วยดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แต่ของแม่นวยนะคะ ของแม่นวยจะใช้เป็นใบเตยนะคะ พับเป็นดอกกุหลาบค่ะ นี่นะคะ จับตั้งขึ้นค่ะ พับลงไปแบบนี้เลยนะคะ ทั้งซ้ายมือนะคะ กดตามรอย พับเข้ามาค่ะ และด้านบนนะคะ กดลงมาค่ะ ซ้ายมือม้วนนะคะ ม้วนอยู่ที่ประมาณรอบครึ่งนะคะ เสร็จแล้ว กดด้านบนตรงนี้พับลงไปค่ะ ซ้ายมือก็ม้วนนะคะ ขวามือก็กดลงค่ะ กดพับลงนะคะ กด พับนะคะ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดใบเนาะ พอเหลืออยู่ประมาณนี้นะคะ กด พับลงไปด้านหลังได้เลย ม้วนค่ะ เสร็จแล้วแม็ก กระทงใบตองใบเตยแบบง่ายๆค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ